สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel ตอนนี้ เราอยู่กันที่จุดชมวิวเขื่อนแม่สรวยจังหวัดเชียงราย ครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP 1เนี่ย เรากำลังจะไปหมู่บ้านดอยช้างนะครับก็เติมพลังกันด้วยโคคาโคล่านะครับสดชื่นนะครับ ออกไป ลุยกันต่อนะครับตอนนี้เราก็ นี่ฮะซูมให้ดูนะครับว่าเกาะขายหัวเราะมันเป็นยังไงนะฮะ ก็มีต้นไม้อยู่ ต้นหนึ่งนะครับที่เกาะขายหัวเราะนะครับ โอ้โหอยู่ตรงกลางเขื่อนเลยนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็น นี่นะครับเป็นแพนะฮะ เป็นแพ นะครับโอ้โหมี2ชั้นด้วยนะครับที่ ตรง โฮมสเตย์นะครับ ครับตอนนี้เราก็ ต้อง ไปลุยกันต่อนะครับ พิชิตบ้านดอยช้าง ตอนนี้เราก็ขี่มอไซค์นะฮะ ขับมายังจุด สามแยกที่จะไปหมู่บ้านดอยช้างนะครับ
เราก็กำลังมุ่งหน้าไป
โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไป
หมู่บ้านดอยช้างนะครับ
หมู่บ้านดอยช้างนะครับ
ก็
นะฮะก็
เรามาอยู่กันที่
เรามาอยู่กันที่
ป้ายบอกทางนะครับโรงเรียนตชด.บ้านดอยล้าน12กิโลเมตรนะครับ
โรงเรียนตชด.บ้านดอย
โอ้โหป้าย
2
บอกทางไปงานดอยช้างเทรลนี่น่าจะ มีไปแล้วนะครับ วิวสวยๆ ตรงสามแยก ตรงไป อำเภอแม่อายนะครับแล้วก็ ดอยวาวีนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเราก็ จะไปหมู่บ้านดอยช้าง แล้วก็เกษตรที่สูง วาวี ก่อนจะไปเราก็เติมพลังกันก่อนนะครับด้วยโคคาโคล่าสดชื่น ลุย ลุยกันต่อนะครับ เนี่ย คู่ใจ Honda Dream 125 นะครับ ลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ เราก็ขึ้นมา ตรงที่กม.ที่ 4 นะครับ ตอนที่ขึ้นมานั้นถ่ายไม่ได้เลยนะครับถนนขึ้นมาชันมากนะครับ ชันและ โค้งนะครับ ขึ้นมาเราก็มาถึงกันที่จุดชมวิวอีกมุมหนึ่งนะครับตรงกม.ที่ 3 ที่ 4 นะครับบนทางหลวงชนบทชร5047นะครับ ก็ มันวิว สวยๆนะครับที่ อ่างเก็บน้ำห้อมล้อมด้วย ต้นไม้ขุนเขาแล้วก็ ไร่สวนนะครับ โอเคไปกันต่อ เส้นทางนี้นะครับก็มีไฟ ตลอดเส้นทางนะครับมีไฟทางหลวง แล้วก็ถนน เยี่ยมมากนะครับถนนดีมากเลย ก็มีวิวให้ดูทั้ง ซ้ายขวานะครับของ นี่ฮะถนนบน สันดอยนั่นเองนะครับ หรือเรียกกันว่าถนนลอยฟ้านะครับ นี่ก็จะเริ่มมีโฮมสเตย์นะครับมีจุดกางเต็นท์ให้บริการแล้วนะครับ ผู้คนก็ นี่ฮะก็มีตามเส้นทางเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับที่ เราได้ขึ้นมากันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ มา หยุดอยู่ที่ป้ายบอกทางบ้านดอยช้าง10 กิโลเมตรเกษตรที่สูงวาวี10 กิโลเมตร ก็วันนี้นะครับ ก็ฝนฟ้าอากาศไม่มีนะครับไม่ตกนะครับ ก็น่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ อากาศข้างบนก็ เย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนไม่มีแดดนะครับ ลมนี่เย็นตลอดเส้นทางเลยนะครับ บ้านดอยช้างตรงไป บ้านแสนเจริญเลี้ยวซ้าย นี่ครับบ้านแสนเจริญเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรง เล็กๆซอยเล็กๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง ถนน ลอยฟ้านะครับหรือ ถนนบนสันดอยนั่นเองนะครับ นี่นะฮะก็ขี่มือเดียวเลยนะครับตอนนี้เพื่อ ผู้ชมนะครับเราจะขี่มือเดียวใช้เกียร์หนึ่งนะครับขึ้นตรงนี้นะครับ ชันมากนะครับสูงและชันมากนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ขึ้นมาได้นะครับใช้เกียร์หนึ่งนะฮะ เราก็มาถึงกม.ที่5นะครับกม.ที่5บวก475นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับตามเส้นทาง เสน่ห์เส้นทางดอยช้างนะครับโอ้โห น่าหลงไหลตลอดเส้นทางเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ จะกลับรถนะครับเพื่อไป ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่มีของขายนะครับของที่ระลึกนะครับ ก็มีรถจอดกันนะครับ จะเลี้ยวนะครับจะเลี้ยวนะฮะ รถยนต์ก็มากันเยอะนะครับนักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ เราก็มาจอดที่ซองที่จอดมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเคถึงแล้วนะครับ โอ้โหมี เรามาถึง อาคาฟาร์มวิวนะครับ เขาเลี้ยงอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ฮะ
ก็ น่าจะอีก10 กิโลอะครับ 10 กิโลฮะ
มีคนมาถามทางกันนะครับ เขื่อนแม่สรวย10 กิโลเมตรบ้านวาวี ไป ที่3แยกก็เลี้ยวขวานะครับไปอีก45 กิโลเมตรนะฮะ แต่ป้ายนี้บอก47นะครับ ถึงแล้ว กม. 5 ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย โอ้โห อากาศเย็นนะฮะ ข้างบนลมแรง นะครับ เมื่อกี้สอบถามก็ เขาเลี้ยงแกะกันนะครับ นี่นะฮะ เลี้ยงแกะอยู่บนดอยนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ เลี้ยงเป็นฟาร์มเลยนะครับ ที่บนดอยช้างนะครับ นี่นะอาคาฟาร์มวิวนะครับ ก็ค่าบริการเข้าก็ คนละ100 บาทนะครับ บัตร ต่อ1คนนะครับ ก็มีเครื่องดื่ม แลกเครื่องดื่มฟรี1อย่างนะครับ วิวก็สวยมากเลยนะครับ ช่วง เวลาบ่ายๆนะครับ บ่ายโมงบ่าย2โมงนะครับ นี่ฮะนักท่องเที่ยวก็มาเซลฟี่ ถ่ายรูปกันนะครับ ที่อาคาฟาร์มวิว บัตรเข้าชมฟาร์มแกะนะฮะ ก็ คนละ100 บาทนะครับ แต่เรา ยังไม่เข้าไปนะฮะ เรากำลัง จะไปบ้านดอยช้าง ตอนนี้เราแค่มาแวะพักรถพักคนนะครับ ก็มาดูฟาร์มแกะนะครับ มาดูสุนัขเลี้ยงแกะนะฮะ นี่ฮะ เราจะ ซูมให้ดูนะครับว่า มีสุนัขเลี้ยงแกะนะฮะ ก็ มีคนเข้าไปถ่ายรูปกันนะฮะ นักท่องเที่ยวก็พอสมควรนะครับ พื้นที่ก็ประมาณ โอ้โห หลายไร่เหมือนกันนะ เป็น10กว่าไร่นะฮะ ที่ฟาร์มแกะอาขานี่นะครับ ดูฮะนักท่องเที่ยว ก็มาให้อาหารแกะกันได้นะครับ อาหารแกะก็ถังละ30 บาทนะครับ นี่ฮะเสาต้นใหญ่มาก เสาที่เขาล้อมตาข่ายไว้นะครับนี่ก็มี จุดหอคอยชมวิวนะครับมีบันไดขึ้นไป แล้วก็จะมีคาเฟ่อยู่ด้านในด้วยนะครับ คาเฟ่ชากาแฟนะครับ ตรงนู้นนะครับเป็นสุนัข นี่ฮะ เจ้าตัวนี้นะครับที่ ไล่แกะนะครับไม่ให้แตกฝูงนะครับ ฉลาดมากนะครับตัวนี้นะสีดำนะครับโอเคตอนนี้เราก็ มาดูของขายกันบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นชุด ชนพื้นเมืองนะครับชาวเขานะครับ ร้านน้ำนะครับ ร้านกล้วยทอดดอยช้างนะครับ กล้วยทอดที่ มีจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับ โอ้โห มีจักรยานไว้หน้าร้าน โอเคนี่ก็จะเป็น วิวฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ตรงนู้นนะไกลๆนู้นนะครับเราซูมให้ดูก็ยังเป็นห้างนะครับ เป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับโอ้โห นั่นถนนที่เรามานะครับโอ้โหถนนลอยฟ้านะครับ ครับตอนนี้เราก็ต้องไปกันต่อนะครับ เพื่อไปให้ถึง จุดหมายนะครับ เราก็มาแวะอีกจนได้นะครับที่จุดชมวิวที่จะไปกม.ที่6นะครับ ก็มาเจอกับหลุมใหญ่ๆนะครับเขากำลังทำถนนนะครับ ก็มาเจอวิวสวยๆอีกแล้วนะครับโอ้โหดูนะฮะ เป็นจุด นี่ฮะชมวิวที่สวยอีกที่หนึ่งนะครับ ด้านขวามือโอ้โห ดินสไลด์ดินสไลด์
ดินสไลด์ ดินสไลด์
โอ้โหอันตรายนะฮะ
โอ้โห
ช่วงนี้นะครับ
น่ากลัวครับ
นะโอ้โห ก็จะมี โฮมสเตย์นะฮะจุดกางเต็นท์แล้วก็ ที่พักนะครับตากอากาศนะครับ สวยงามนะครับ เหมาะกับการมาเที่ยว 2-3 วันนะครับขึ้นไปนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ ขี่มายังกม.ที่ 6 นะครับ ก็ยังไม่ถึง ก็ยังครึ่งทางนะฮะตอนนี้ มันไม่แวะไม่ได้ครับมันสวยทุกที่เลยนะครับ นะฮะ นี่ฮะสองข้างทางก็จะเป็น จุดกางเต็นท์ โฮมสเตย์นะครับที่พักตากอากาศนะครับ เกสต์เฮาส์นะครับโอ้โห แล้วก็รีสอร์ทโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ช่วง นี่ฮะ ระหว่างทางกม.ที่ 6หลงดอยช้างเลยนะครับ โอเอซิส โอ้โหขึ้นมาตรงนี้ บนสันดอยนะฮะ ต้องขี่มือเดียวนะฮะถ้างั้นไม่ได้ ภาพสวยๆนะครับ ดอยช้าง 6 กิโลเมตรบ่อน้ำทิพย์ดอยช้าง 6 กิโลเมตรเหมือนกัน ตอนนี้ รถ ร้อนนะฮะ เราต้องพักเครื่องกัน สักพักหนึ่งนะครับประมาณ5 นาทีนะครับที่ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งแล้วนะฮะ เหนื่อยนะฮะ มันไม่ค่อยร้อนแต่เหนื่อยนะครับสู้สู้ โอ้โห ตอนนี้เราเข้าใกล้บ้านดอยช้าง ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ใกล้จะถึงกันแล้วนะครับ บ้านดอยช้างนะครับ ก็จะไปอีกประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ โอเคนะครับ จากจุดนี้นะครับเรา ต้องไปก่อนนะครับ ไปติดตาม EP 3 กัน ต่อนะครับ ที่บ้านดอยช้างและเกษตรที่สูงวาวีนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ